เลยไปดูชุมชนคนสุรินทร์เพจชุมชนคนสุรินทร์ท่านผู้ชมคะเขาก็มีภาพถ่ายของนักข่าวชื่อแจ็คดันฟอร์ด
อืม
ช่วงเขมรอพยพมาลี้ภัยสงครามในไทย ที่ไม่ได้อยู่ในศูนย์ไซต์ทูศูนย์ไซต์ทูนะที่ไซต์ทูเนี่ยคืออยู่ที่บ้านหนองจาน
โอ้ตั้งแต่สี่สิบสองปีที่แล้ว
แต่แยกตัวมาตั้งค่ายข้างนอกบริเวณที่เรียกว่าบ้านหนองหญ้าแก้ว
อ่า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 
ที่ตีกันเมื่อวานนี้บ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งอันนี้เป็นภาพปี หนึ่งเก้าแปดสาม เมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้ว
สมัยสงคราม
และเขมรอ้างว่าเนี่ยเป็นดินแดนบ้านปรีจันทร์ตำบลโอลเบยเจินอำเภอโอลเจเรา
อืม อืม
จังหวัดบันเตียนเมียนเจยไม่ใช่ค่ะคุณเขมรค่ะคนมาอยู่ที่ไซต์ทูค่ะแล้วไซต์ทูมันแน่นไงแกก็ย้ายจากบ้านหนองจานไปอยู่บ้านหนองหญ้าแก้วนี่ประเทศไทยค่ะ
อืม อ่าแล้ว
อยู่นานจนนึกว่าเป็นของตัวเอง
ใช่มันคิดอย่างนั้นจริงๆคือให้แค่ให้มาอยู่พักพิงเท่านั้นนะครับพอเสร็จสงครามเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็กลับไปแล้วกันแต่บังเอิญว่ามันไม่ยอมกลับพี่ปอง
ใช่ คือเออไม่ยอมกันมันจะมีคน
ไม่ยอมกลับ
แล้วมันจะมีมีพวกมาเฟียไงก็ตั้งถิ่นฐานกันเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไอ้ตรงที่ริมชายแดนสระแก้วเนี่ย
อ่า อืม
ไอ้ที่พ่องๆที่เป็นบ่อนไปเป็ดจำได้ไหมสมัยก่อนที่เราเข้าไปทำข่าวกันน่ะตรงนั้นเนี่ยที่เขาปล่อยหมูปล่อยวัวปล่อยควายไงเพื่อที่จะไปไปโดนระเบิดอ่ะปัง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 แล้วเขาเคลียร์ระเบิดหมดเลยแล้วเขาก็ทำบ่อนขึ้นมา
ได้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  อ่าอ่า ใช่ใช่ อืม
ที่ชายแดนเราเลยก็จะมีนักการเมืองบ้านเรานี่แหละไปหุ้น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 กับจะมีคุณฮุนเซนคุณพรรคนักการเมืองบ้านเราพี่จึงบอกไงว่าคือแล้วก็จะมีทหารบ้านเรา
อ่า
ทหารบ้านเราสีเทาอ่ะทหารบ้านเราก็ไปไปทำหน้าที่
สีเทา มีฮะมีมีมีอืม
คุ้มครองคุ้มครองป้องกันแล้วหนึ่งในกลุ่มทหารที่ไปคุ้มครองป้องกันนั่นแหละคนนี้เป็นคนจูงมือพาพี่ฮุนมาเน็ตเนี่ยซึ่งต้องมาเรียนจบลไทยเนี่ยหนึ่งปีก่อน
ใช่ ใช่
เสร็จแล้วก็ไปเรียนที่เวสต์พอยต์โควต้าของเมืองไทย
อ่า โควต้านักเรียนไทย
พี่คนนี้แหละจูงมือมันขึ้นเครื่องบินน่ะไปที่วอชิงตันดีซีไปรายงานตัวที่เวสต์พอยต์
อ๋อรู้ละ
ชื่ออยู่ในตรงนั้นและปัจจุบันพี่คนนี้เขาใหญ่โตมากเลยอยู่ที่
อ๋อ
ปอยเปต
อืม
คือสิ่งเดียวเลยที่ตรงบริเวณนั้นก็คือบอกพี่คนนี้ว่าไปบอกคุณเซนว่ามึงอยากจะทวงเงินใครมึงก็ไปทวงเงินเขา
อืม
แล้วพี่ไปทวงเงินให้ว่ามึงคืนเงินเข้าไปจบ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นคำถามคือแล้วทำไมวันนี้เราไม่ยิงเข้าไปตะลุมบอลเลยยิงเข้าไปเรายิงปุ๊บเราเป็นเขมรไง
อืม ใช่
เรายิงปุ๊บเราผิดเลยเพราะว่ามันเอาคนเอาไว้ในบ่อนเต็มเลยเอาคนไว้ในตึกเต็มเลยล่อมนุษย์
อืม โลกมนุษย์โลกมนุษย์อืม
แล้วไอ้สแกมเมอร์ไอ้พนันออนไลน์มันก็อยู่ในนั้นแล้วก็คือทหารสีเทาอ่าข้าราชการสีเทาของเรานักการเมืองของเราแล้วก็ฮุนเซนเขาทำอยู่ในนั้น
อืม รู้หมด
จีนทำอยู่ในนั้นเกาะกงสีหนุวิล
ใช่
ปอยเปตอันนี้ทั้งหมดเลยเราถึงบอกว่าเราไม่เอาคาสิโนเราไม่เอาพนันออนไลน์เพราะนี่เห็นไหมความชิบหายอยู่ข้างๆบ้านเรานี่อ่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตลอดแนวเลยนะครับจันทบุรีตราดนี่ก็ยาวมาเลยถึงชายทะเลเล่ยอืม
เออ เออใช ใช่ พี่คนนี้แหละ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยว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 มาลบกันอีกทีนึงคุณมาเน็ตแต่งชุดทหารมาเลยเดี๋ยวยิงอีกทีนึงให้มันรู้เรื่องรู้ราวไป
นะแต่แต่ดูจากเพจที่ชุมชนคนสุรินทร์เขาเอามาเนี่ยเป็นการตอกย้ำนะครับว่า
อ่า ที่ดินนี้เป็นของเรา
ของประเทศไทยนะครับ
เพมโบนากับอีมาลีต้องดูด้วยนะ
อ่าหัด
อันนี้ที่ดินนี้เป็นของเรา
หัดไปดูศึกษาประวัติศาสตร์บ้างว่าเป็นของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราให้เพียงแค่พักพิงเท่านั้นไม่ได้แปลว่าให้อยู่เลย
ใช่ เอาละอืม
ไอการที่บอกว่าเฮ้ยผมเกิดที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ต้องเป็นของผมด้วย
ไม่ใช่มึง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เออเข้าใจนะเราเราเราก็คือเราเราปิดด่านตอนนี้เราปิดด่านนะฮะ